กลับมาช่วงสุดท้ายนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้อยแถลงของคุณพิธาเนี่ยถูกฝั่งเพื่อไทยวิพากษ์วิจารณ์เยอะกันเลยทีเดียวนะครับว่าโอ้โหมาด้อยค่ารัฐบาลเพื่อไทยมาโจมตีได้อย่างไรนะครับปรากฏว่าล่าสุดคุณพิธาก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าสิ่งที่แถลงไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่วิเคราะห์การทำงานของรัฐบาล
ครับ
90 วันที่ผ่านมาเนี่ยชาติไหนๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นนะครับ
แล้วไม่ใช่ด้อยค่านะหวังด
ใช่ไม่ได้โจมตีด้วยหวังดีก็ชี้ให้เห็นไงว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นการวิเคราะห์การทำหน้าที่เป็นสสฝ่ายค้านมีสิทธิ์มีเสียงนะครับที่จะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่วิเคราะห์ไปซึ่งตนเองก็ทำหน้าที่อย่างสร้างสรรค์เอาประชาชนเป็นที่ตั้งเสมอมานะครับยกตัวอย่างด้วยอย่างการที่ไปวิเคราะห์เรื่องของการช่วยเหลือแรงงานไทยจากอิสราเอลในช่วงวิกฤตหรือแม้แต่เรื่องของการฉีดวัคซีน
ี
HPV มดลูก1ล้านโดสก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ในเชิงสร้างสรรค์น่ะ
อืม
สะท้อนให้เห็นมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วตัวตนของคุณพิธาเองก็พูดอย่างตรงไปตรงมาแต่ก็มีหลายเรื่องเหมือนกันที่แม้แต่นายกเองก็ยังกังวลเลย
ฮะ
อย่างเรื่องของค่าไฟการเพิ่มค่าแรงที่ก็ไม่ได้เห็นด้วยและพยายามที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันซึ่งหากอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงก็ต้องลงไปดูที่รายละเอียดว่าในกระบวนการนั้นถูกต้องหรือไม่โดยเอาสูตรในการคำนวณค่าแรงของไตรภาคีหรือว่าอะไรก็ตามที่ถูกต้องเนี่ยต้องไปดูซึ่งเป็นการบริหารงานภายในเพื่อจะได้สร้างความมั่นใจให้กับเหล่าบรรดาแรงงานไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้บ่อยๆกับนายกรัฐมนตรีเป็นการเตือนรัฐบาลด้วยความหวังดีครับเนี่ยก็เน้นย้ำแบบนั้นทีนี้ก็ยังพูดถึงประเด็นอย่างเรื่องของ
อืม ค่าแรง
ค่าแรง ก็คือการที่ไตรภาคีตอนนี้ ถูกส่งเรื่องจากครม.ให้มาทบทวนใหม่อีกรอบใช่ไหมครับในการพิจารณาเรื่องของค่าแรงเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องของการเมืองแทรกแซงหรือเปล่าคุณพิธาให้ความเห็นแบบนี้ว่าอันนี้ก็ต้องไปดูข้อกฎหมายแต่ต้องเข้าใจว่าแบ่งเป็น3ส่วนส่วนของนายจ้างลูกจ้างแล้วก็ราชการซึ่งคิดว่าทางราชการก็มีส่วนที่จะเข้าไปพูดคุยด้วยแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อเข้าไปสู่ที่ประชุมครม.แล้วเนี่ย
ครับ
ทำไมถึงถอดวาระนี้ออกไป
อืม
แล้วมันทำให้เกิดความไม่มั่นใจไม่ชอบมาพากลมันก็กลายเป็นเรื่องที่ข้อกังวลอีกซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องบริหารจัดการให้เสร็จภายในการพูดคุยว่ากรอบที่จะเห็นเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรเพราะว่าบางทีไตรภาคีอาจจะดูแค่เฉพาะแรงงานอย่างเดียวไม่ได้ไปดูด้านเศรษฐศาสตร์มหภาคหรือว่าเงินเฟ้อการเติบโตทางเศรษฐกิจ ผลิตภาพผลิตผลซึ่งเรื่องนี้ส่วนตัวคุณพิธาบอกว่าไม่ทราบเพราะว่าตัวคูณอาจจะไม่ตกผลึกหากมากเกินไปน้อยเกินไปจะทำให้ตัวเลขเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเป็น2บาท3บาทหรือ10บาทในพื้นที่ที่ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ครับ คือคุณพิธาก็มองว่าเวลาลงไปคุยในรายละเอียดเนี่ยมันไม่ใช่การสั่งไงไม่ใช่การสั่งว่าต้องปรับต้องเพิ่มแต่ไปคุยกันว่าจะปรับด้วยเนื้อหาอะไรข้อมูลอะไรบางทีไตรภาคีอาจจะยังไม่ได้รวมถึงในเชิงมหภาคที่ภาครัฐมีข้อมูลเพียงพอหรือไม่ก็เลยแนะนำว่ามันมีคำพูดนะเขาบอกว่าปีศาจมักซ่อนอยู่ในรายละเอียดถ้าไม่ไปดูในรายละเอียดก็จะไม่เห็น
ครับ